รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ บริษัทด็อกเตอร์วาไรตี้จำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน ธนาคารไทยพาณิชย์ จำกัด มหาชน โรงพยาบาลวิภาวดี สยามพาร์คซิตี้ สวนสยามทะเลกรุงเทพ เพลย์ไทม์ สวนสนุกปลุกปัญญา
เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน เอเจ พระเอกตัวจริงของบุ๋มค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการตามฝันครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับอนาคตของชาติครับ วันนี้จะอยากเป็นอะไร เดี๋ยวเราต้องลุ้นไปพร้อม ๆ กันนะครับ ไปพบกับพวกน้องๆกันเลยดีกว่าครับ
จะทำอาชีพอะไรครับ
วาดรูปครับ
อ๋อแล้ววาดรูปอะไรอ่ะ
วาดรูปซอมบี้ครับ
ซอมบี้
ครับ
ดูทำให้ดูหน่อย
อยากเป็นช่างก่อสร้าง
ช่างก่อสร้างสร้างอะไรบ้างครับ
สร้างอิฐสร้างปูนสร้างอะไรต่ออะไรมีอะไรเยอะแยะ ยังไม่รู้เลย
ไม่เป็นไรเลย
อยากเป็นตำรวจ
ตำรวจทำท่าไงมาทำท่า ตำรวจจราจรเหรอ อยากเป็นอะไรครับ
หมอครับ
อยากเป็นอะไรครับ
เหยียบแล้ว
เป็นเจ้าหญิง เป็นบาร์บี้
และวันนี้ฝันที่เด็กหลายคนเหลือเกิน ฝันอยากจะเป็นกัน นั่นก็คือความฝันที่เขาบอกว่า โตขึ้นอยากจะเป็นนักกอล์ฟอาชีพ หรือว่าโปรกอล์ฟนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราไปแอบดูกันดีกว่าครับว่าใครกันนะ ที่จะได้ไปต่อยอดความฝันวันนี้ และทำไมพวกเขาถึงอยากเป็นนักกอล์ฟอาชีพ หรือว่าโปรกอล์ฟกันนะ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องมาครับชื่อจริงเด็กชายกำพรปริญญาครับ ผมอยากเป็นโปรกอล์ฟครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อลาเต้ครับ ผม ชอบเรียนโรงเรียน จิตรลดาแต่ผมวันนี้จะมาเล่นกอล์ฟก่อนที่ผมจะมาเล่นกอล์ฟผมมีเรื่องจะบอกว่าเวลาผม เล่นกอล์ฟกับเพื่อนผมมีความสุขไม่ซีเรียสเวลาเล่นกีฬาครับนี่ปิดเทอมผมอยู่ที่บ้านเล่น อะไรก็ไม่รู้
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาจากโรงเรียนจิตรลดา ผมชื่อทีทีครับ วันนี้ผม มีเพลงจะแต่งให้คุณผู้ชมฟัง It's that hand in the last star, and light in night, it's a green. And light will green, it's a make a green, it's a
A string.
แต่งให้แฟน
My name is Amy อยู่จิตรลดาขึ้นป.1 ค่ะอยากเป็นโปรกอล์ฟ เพราะพ่อเป็น โปรกอล์ฟ
วันนี้ให้ตัวแทน 4 คนนะครับ ไปสัมผัสอาชีพโปรกอล์ฟกันว่า ดีแค่ไหนแล้วต้องทำยังไงบ้างแล้วจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังโอเคไหม โอ้โหท่าดีมากไหนเลยไหนลองทำท่าให้คุณครูดูสิทีละคนทีละคนไหนไหนต้องทำยังไงบ้าง โอ้ดูดีมากคล้ายๆเหมือนทีวีเลยคนที่สองเอมมี่ลองดู
ไม่โดนนะ
โอ้โหวงสวิงสวยงามมากทีนะไหนลองดูสิ โอ้สวยงามนี่ ขอดูทีละคนทีละคน จับลาเต้โอ้โหจดโอ้โห หวดดังควับเลย วันนี้นะครับเด็กๆโชคดีมากจะเป็นตัวแทนของโรงเรียนนะครับตามอาชีพที่เด็กๆฝันไว้ก็คืออาชีพ
คุณผู้ชมครับและนี่แหละครับคือตัวแทนของน้องๆทั้ง4คนนะครับที่อ่านเชื่อนะครับว่าการเรียนรู้ในห้องเรียนนะสามารถที่จะสานต่อความฝันของเขาให้เป็นจริงได้แต่การเรียนรู้โดยตรงด้วยประสบการณ์จริงสัมผัสจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจอกับโปรกอล์ฟตัวจริงจะยิ่งสามารถต่อยอดความฝันและก็กระตุ้นให้ทุกความฝันของเขาใกล้กับความเป็นจริงได้มากขึ้นอย่างแน่นอนครับ
ตามฝัน เย้
และวันนี้ฮะให้เป็นหน้าที่ของรายการตามฝันและอันนะครับที่จะอาสาพาน้องๆเหล่านี้ครับไปต่อยอดความฝันของพวกเขากัน จะเป็นที่ไหนและกับโปรกอล์ฟใครคนไหนติดตามกันได้ในช่วงหน้ากับรายการตามฝันอย่าพลาดนะครับ
สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน ธนาคารไทยพาณิชย์ จำกัด มหาชน โรงพยาบาลวิภาวดี สยามปาร์คซิตี้ สวนสยามทะเลกรุงเทพ เพลย์ไทม์ สวนสนุกปลุกปัญญา
เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน เอเจ พระเอกตัวจริงของบุ๋มค่ะ
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเรามาถึงแล้วนะฮะโอ้โหกว้างใหญ่ไพศาลมากนั่งรถวนกันบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับอยู่ที่สนามกอล์ฟเมืองแก้วนั่นเองแล้วก็อยู่กับน้องๆ4คนนะครับที่เขามีความฝันครับที่วันนี้เราจะมาตามฝันกันเขาฝันอยากเป็นอะไรครับ โอ้โหเสียงดังฟังชัดมากอยากเป็นโปรกอล์ฟไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะฮะเรามาเจอกันกับโปรกอล์ฟตัวจริงโปรกอล์ฟชื่อดังของเมืองไทยของเรากันดีกว่านะครับตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะครับมาเลยฮะสวัสดีครับโปรโทนี่คร
สวัสดีคร
สวัสดีคั
บ
ับ
รับฮัลโหลเด็ก
สวัสดีคนแล้วสวัสดี
สวัสดี ครับ
Oh, how are you?
ฝากเนื้อฝากตัว
โปชอส
อ่ะเรา มาให้ เด็กๆได้ลอง
You have a choice?
พอโบชอส
ถามกันดูดีกว่านะครับน้องๆอยากถามอะไรโปรโทนี่ไหมครับน้องทีทีก่อน
โปรโทนี่เป็นนักกอล์ฟเมื่อไหร่
นี่ถอดหมวกด้วยนะ
เล่นกอล์ฟจาก5ขวบนะครับ แล้วซ้อมเยอะๆนะครับ
ว้าว
แล้วเป็นโปรนะครับตอนปี 1995 ครับ
ตอน
ปี 1995 ครับ
เอามาไม่มีอะไรก็ตอบ
ซ้อมตั้งแต่5 ขวบเลย
ไม่มี
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วทีทีเริ่มตอนไหนครับซ้อมแล้วครับ
เอามาไม่มีก็ถามอะไรก็ตอบเนี่ย
พี่ยังไม่เคยซ้อม
อ๋อเหรอครับ โอเค ต้องซ้อมเยอะๆนะครับ ต้องซ้อมเยอะๆครับ
แต่นี้เขาก็5 ขวบ6 ขวบนะเพราะฉะนั้นต้องตีตั้งแต่ตอนนี้จะได้เป็นโปรแบบพี่โทนี่เขาถ้างั้นเดี๋ยวให้พี่โทนี่นะครับแนะนำไม้เด็กดีกว่ามันมีน้อยลงแต่มันมีอะไรบ้างที่น้องๆเขาต้องใช้กัน
ใช่ นี่นะครับ พี่ พี่อันนะครับก็น้องน้องเขาจะรู้ว่าสำคัญที่สุดก็เป็นว่าต้องพยายามให้ครบชุดใช่ไหมครับแต่ว่าช่วงแรกก็เกรงใจแม่กับพ่อก็ซื้อไม่ต้องซื้อเยอะสมัยนี้นะครับทางบริษัทที่สร้างไม้กอล์ฟเขาก็ทำดีเขาทำให้เด็กนะครับหมายถึงว่ามันสั้นสั้นลงนะครับ
ครับ ถือพอดีพอดีเลย ครับ
แล้วมันเบานะครับอันนี้ต้องบอกว่าสมัย15 ปีที่แล้วไม่มีเลยครับไม่มีอันนี้เลย
ก็ต้องใช้อันใหญ่ๆอย่างเงี้ยเหรอ
แย่ต้องใช้หมายถึงว่าอย่าเขาไม่ทำให้เด็กนะครับแต่ว่าตอน
อันนี้ครบ
อ๋อ
นี้โหเด็กสมัยนี้เขานักกอล์ฟเขามีเยอะมากเลยครับตอนนี้นะครับโอเค
ผมก็ทำจริงจังนะอ่ะเดี๋ยวเรามาฝึกพร้อมกันนะ
นี่นะครับนี่
จริง
ครับเราฝึกพร้อมกันทุกคนรับอุปกรณ์จ้า
ready เอาไม้พัดก่อนนะครับเอาไม้พัดก่อน
เอาไม่ของตัวเองแล้วครับ
มีแล้วใช่ไหมครับโอเค ready พร้อมไหมครับโอเคเด็กเยาวชนนะครับพร้อมนะครับพร้อมนะครับตอนนี้เราจะเรียนวิธี
ของตัวเอง
grip ไม้ก่อนนะครับโอเค so ตอนนี้นะครับมือซ้ายนะครับมือซ้ายก็จะอยู่ข้างบนนะครับแล้วเอานิ้วโป้งนะครับนิ้วโป้งวางบนนี้ใช่ไหมครับวางบน grip นะครับ
อ่ะเร็ว
there you go good okay good good อ่ะฮะ
ทำเร็ว มือซ้ายอยู่ข้างบนเอานิ้วโป้งจับไว้อย่างพี่โทนี่นะ
Good good แล้วตอนนี้ยกไม้ได้ไหมยกไม้ขึ้นมาได้ไหมยกไม้ขึ้นมาได้ yeah มือซ้ายโอเค
เอามือเดียวก่อนมือเดียวก่อนมือเดียวก่อน มือซ้ายก่อนมือซ้ายมือเดียว
good
มือซ้ายมือเดียว
alright good now ready okay now ตอนนี้นะครับโอเคเอามือขวานะมือขวานะครับมือขวาจับนะครับจับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มือนี้
boom โอเค good alright good now ให้ไม้พัดนะครับยืดนะครับยืดโอเค good ยืดตรงนะครับโอเคดูนะครับ there you go good now วางไว้วางไว้วางไว้บนพื้น
ยืด ที่ระวังหน้าตัวเองด้วยนะฮะ
alright
เอามาดูกันนะครับน้องเอมี่จะตีลงหรือไม่
โอเค โอเคนะเอมี่สวยไหมสวยไหม go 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 โอ้
โอ้น้อยไปนิดนึง
โอเคไปอ่ะ ได้ครับได้ครับ
น้องมาร์คครับน้องมาร์ค
เอาหน่อย
ลงได้ลงได้
ไหนใครว่ามาร์คตีลง
โอ้ โอเคลาเต้
ลาเต้
come on come on you got it ready ลาเต้พร้อมไหมพร้อมไหม
น้องลาเต้น้องลาเต้
ลาเต้ขวาไปซ้าย
เอาให้ลงนะลาเต้
โอ้
โอ้ยนิดเดียว
โอเคทีที come on ว้าว Wow, girl.
นี่อุ้ยแรงอีกนิดนึงก็ลงแล้วนะเนี่ย
Okay. Yeah, okay.
เอาละครับคุณผู้ชมครับในระหว่างที่น้องๆเขาฝึกกันอยู่นะฮะเราจะปล่อยให้น้องๆเขาฝึกฝีมือกันสักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะให้น้องๆเขามาแข่งกันกับกติกาสนุกสนุกง่ายๆนะฮะแล้วก็มีของรางวัลเล็กๆน้อยๆให้ได้ลุ้นกันด้วยนะครับ
Okay. Okay, ready?
ตอนนี้
เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับกับการตามฝันของว่าที่โปรกอล์ฟน้อยๆทั้ง 4สักครู่เดียวครับ
Come on. นี่นะโอเคพี่
สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน ธนาคารไทยพาณิชย์ จำกัด มหาชน โรงพยาบาลวิภาวดี สยามพาร์คซิตี้ สวนสยามทะเลกรุงเทพ เพลย์ไทม์ สวนสนุกปลุกปัญญา
เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน เอเจ พระเอกตัวจริงของบุ๋มค่ะ
Let's make lots of money. Money is divine. Lovely, lovely money. Surely it's not a crime.
หลังจากที่เราได้ลองให้น้องๆเขาพัดกันแล้วลองจับขั้นพื้นฐานกันไปแล้วครับเราจะให้น้องๆเขาเล่นเกมกันสักนิดหนึ่งกันละกันนะครับซึ่งเกมเราจะมีทั้งหมด3เกมด้วยกันคือตีไกลที่สุด ตีให้ลงหลุมและตีให้ขึ้นจากทรายนะครับคนไหนทำได้เก่งที่สุดนะครับมีรางวัลให้นะฮะแต่ก่อนที่ถึงเกมแรกนะฮะอันให้พี่โทนี่นะครับเป็นคนจับดีกว่าว่าใครจะ
ถึงเขาเป็นลาเวลโอเค
ยินดียินดี
คู่กับใครน้องลาเต้อยู่คู่กับน้องมาร์คนะครับ น้องเอมี่อยู่คู่กับน้องทีนะครับ
ทีที โอเค
แปะมือแปะมือแปะมือ
แปะมือแปะมือ
high five เย้ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นเกมกันเลยเกมแรกเราจะเป็นเกม ตีไกล
Now the gravy train's run over you. What a shame.
เอาละครับคุณผู้ชมครับเราจะเริ่มต้นการแข่งขันกอล์ฟ เกมแรกของเราครับคือตีไกลและเป็นคู่แรกของเรานะครับน้องลาเต้และน้องมาร์ค3 2 1ตีเลยครับโอ้โห
Wow, good. Give me five. Mark, Mark, give me five. All right, latte, latte.
เย้
All right.
ชนะ
เก่งมากทั้งคู่เลยนะฮะไกลลิฟปิ้วเลยอ่ะ เมื่อสักครู่นะฮะคู่แรกนะครับเขาตีกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับน้องมาร์คตีได้ไกลกว่าโอ้ยตายแล้ว เกือบโดนหัวพี่นะฮะเรามาที่คู่นี้กันบ้างนะครับมาดูนะครับว่าระหว่างน้องทีทีครับกับน้องเอมี่ใครจะตีได้ไกลกว่ากันนะครับ1 2 3นั่นครับ
Wow.
ทั้งสองคนเสมอครับ ไม่มีลูกไหนไปเลย3 2เอาละครับ
Yeah.
คุณผู้ชมครับและสำหรับผลการแข่งขันนะครับในแมตช์แรกของเรานะครับผู้ชนะได้แก่น้องมาร์คและน้องเอมี่ครับ
Wow.
ซึ่งเราก็จะมีดาวนะครับดาวแดงซะด้วยนะครับให้โปรโทนี่เป็นคนติดดาวให้เลยนะฮะมาทางนี้ทางนี้
โอ้ ได้ครับโอ้โหยินดี
เกมแรกผ่านไปเดี๋ยวเราจะจับคู่ใหม่และเกมที่2ของเราเราจะมาแข่งกันว่าใครจะตีได้ลงหลุมก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะย้าย location ของเราไปตีตรงนู้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเดินไปพร้อมๆกันนะครับไปเลยดีกว่ามา
ต้องใช่ไหม
เกมที่2ครับมาเปลี่ยนคู่กันสักหน่อยแต่ว่าครั้งนี้เราจะให้แชมป์จากเกมที่1เป็นคนจับเองเลยนะฮะมาดูซิว่าจะได้คู่กับใครนะครับน้องมันจับเลย1อัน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  ได้คู่กับน้องทีทีครับโอเคมา
ทีที
เออ
อยู่คู่กับทีทีนะนั่นหมายความว่าเกมนี้ครับน้องลาเต้จะคู่กับน้องเอมี่นะมาดูกันครับ
เอง เออ
ต้องเข้าคนแรกต้องเข้าคนแรกต้องเข้าคนแรก
มาเป็นคู่กันก่อน นี่
ต้องเข้าคนแรกต้องเข้าคนแรก
สำหรับคนแรกของเราครับน้องมาครับ
โอ
โอ้ยนิดเดี้ยว มาแล้วครับคนที่2ของเราครับน้องทีทีครับ
โอ
เข้าเกิน้
มาร์คต่ออีกทีหนึ่งครับ
เอ็ม
โอ
โอ้
ยยังไม่ล้งต่อที่ทีทีครับ
ทีที
เฮ้ยเมื่อกี้มันเล่นทีทีขี้โกงอ่ะ
สาม สาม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 
มันเล่นทีทีตีแบบนี้แล้วก็ตีครั้งหนึ่งอ่ะ
ใช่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 
ทางเขาเห็นตีทีอ่ะตี
No, no,
ติดกันสองครั้งเขาเห็น
ก็เมื่อสักครู่นี้นะครับน้องทีทีได้ดาวไปอีกหนึ่งดวงนะครับตอนนี้มาดูอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นคู่ของน้องเอมี่นะครับน้องเอมี่จะตีกี่ทีถึงจะลงหลุมนะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ
โอ้โอเค that's it.
ลาเต้พร้อม1 2 3เอ้า
โอเค
อ๋อนิดหนึ่งนิดหนึ่งนี่หนึ่งสองสาม
โอ้
อ๋อยังอ่ะ
เอมี่ไม่จบไม่จบจบจบอีกที
อีกทีอีกทีอีกที อีกทีอีกทีอีกที
เย้
เย้โอเคเอมี่3ครั้งนะครับหนึ่ง สองสาม
โอ
โอ้ยนิ้ดเดียวอีกทีหนึ่ง โอ
โอ้
ย
แล้วที่เรา
อ่ะอีกทีอีกทีอีกที
โอเค
นี่ครั้งนี้ต้องลงแล้ว
เย้
โอเค
เขาหยิบเลยนะ
และนี่ก็คือการแข่งขันในเกมที่ 2นะครับ
ฝั่งแม่นี่เขาหยิบก่อนเลยใช่ไหมตัว
เดี๋ยวเราจะไปสู่เกมที่ 3 คือการ
ไม่อยากรอ
ได้
ตีลูกกอล์ฟขึ้นจากหลุมทราย อยู่ทางด้านนู้นนะฮะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเรามายืนอยู่หน้าหลุมทรายเรียบร้อยแล้วนะฮะและเดี๋ยวเราจะแข่งกันนะครับจะตีกอล์ฟจากตรงนี้ขึ้นไปดูซิว่าใครจะทำได้ก่อนนะครับแต่ว่าเราจะจับคู่กันใหม่ครั้งหนึ่งไม่ต้องเลงไม่ต้องเลง ห้ามเลงห้ามเลงน้องทีทีคู่กับ น้องเอมี่อีกแล้วครับ
โอ
เอาคู่กับลาเต้แต่
้
ใช่แล้วนะครับถ้างั้นนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นการแข่งขันกันเลยนะครับน้องมาร์คของร้อนมากบอกว่าขอผมลงก่อนขอผมลงก่อนถ้างั้นให้น้องมาร์คคนแรกก็ได้หนึ่ง สอง สามไปเลยโอ
โอ้
ยังไม่ขึ้นครับ ที่สองของมาร์คครับคุณผู้ชมครับ
ปุ๋ม
โอ
ยังไม่ขึ้นค้รับโอ้ยตายท่าทางจะยากนะเนี่ยครั้งที่3ของมาร์คครับคุณผู้ชม
Swing. Yeah!
Yes ลงน้ำเล
Oh!
ย
ตกน้ำอีก
Yeah!
เย้ high five
อะไรเนี่ย
น้องลาเต้บ้างนะครับคุณผู้ชมตอนนี้น้องลาเต้ครั้งที่1นะครับ ว้า
Whoa!
ไอ้ข้าว
ว ครั้งที่2ของลาเต้ครับ
ร้อนอยู่นี้แล้ว
1 2 3โอ้
Whoa!
เย้ คู่เมื่อสักครู่นี้นะครับน้องลาเต้ชนะนะครับแต่ตอนนี้มาอีกหนึ่งคู่ครับพร้อมแล้วลุยเลยน้องทีที ยังครับ
Wow! Okay.
มาครั้งที่ 2ครับน้องทีที1
Good talk.
2 3
Wow!
ยังนะครั้งที่3ครับของน้องทีทีนะฮะ
<laughs>
1 2 3
Wow. You got it, you got
ที่ว่าทียอมแพ้
it. <laughs> Okay.
เก่งมาก โอเค
เป็นสิบสิบ
Give me five.
ครับ
รอบ
มาถึงเอมี่บ้างครับคุณผู้ชมครับเอมี่ครั้งที่1ครับ อีกทีนะครับ1 2 3
โอโซนี่ครับใช่
ครั้ง
เย้
ตกน้ำมัน
ผ่านการแข่งขันของเราไปแล้วนะครับ เรียบร้อยนะฮะก่อนอื่นฮะเรามานับดาวกันดีกว่าครับคุณผู้ชมว่าใครได้ดาวเยอะที่สุดนะครับ
โดนไป
ดี
น้องลาเต้ได้ดาว1ดวง น้องทิทิกี่ดวง
หนึ่งหนึ่งเหมือนกัน
1มาร์กอะ
หนึ่ง
1โอ
สอง้
น้องเอมี่ของเราได้ดาว2ดวงนะครับตบมือให้กับเพื่อนหน่อยเร็ว
ตบมือไม่ทัน
Say thank you เยี่ยมมาก
นั่นหมายความว่าน้องเอมี่เป็นผู้ชนะนะครับเพราะฉะนั้น้
โอ
วันนี้เรามีของรางวัลพิเศษให้กับผู้ชนะของเราด้วยนะครับ
ขอบคุณ
เป็นถ้วยรางวัลจากรายการตามฝันนะครับ
สิ
Junior Pro Golf Award นะฮะ
โอ
ต้องให้โปรโทนี่เป็นคนมอบให้ดีกว่านะครับครับผมยินดีด้วยนะครับรับเลยครับถือไว้นะด้วยความภาคภูมิใจนะฮะนี่แหละครับกับการตามฝันของน้องๆเหล่านี้นะครับในการอยากเป็นโปรกอล์ฟนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยสำหรับโปรโทนี่นะครับ
้ โอเคโอเค นิ่ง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 สบาย ขอบคุณคุณอันสนุกมาก
ให้โปรโทนี่ได้ฝากอะไรกับ ทุกๆคนที่มีความฝันอยากเป็นโปรกอล์ฟสักนิดหนึ่ง
อยากให้ทุกคนนะครับไปซ้อมนะเยอะๆนะครับแล้วอย่าลืมนะครับพยายามเล่นกอล์ฟให้ได้นะครับทุกวันนะครับเดี๋ยวเจอกันในสนามกอล์ฟนะครับ
ก็ต้องมาลุ้นกันนะฮะว่าเราจะเห็นโปรกอล์ฟในอนาคตนะครับเติบโตขึ้นมานะครับจาก4คนนี้หรือเปล่ารวมถึงทุกๆคนที่มีความฝันนะครับอย่าหยุดนะฮะก็ต้องเดินตามความฝันกันแล้วก็อยากฝันเป็นอะไรบอกเข้ามาได้ในรายการของเรานะครับผ่านทาง Facebook ก็ได้ครับที่ facebook.com นะครับแล้วก็ search หาคำว่ารายการตามฝันเจอเราแน่นอนนะครับทั้งโปรโทนี่นะครับน้องๆทั้ง4คนแล้วก็อ่านนะครับลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอมี่
โอเคถ้างั้นภารกิจแรกของเราก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินนะเราไปตามหานักบินไปตามหากัปตันกันดีกว่าโอเค